สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Saravkx Channel กันอีกครั้งค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับกิ๊กกันอีกแล้วค่ะ กิ๊กก็มากับคลิปวิดีโอใหม่นะคะ เป็นคลิปที่กิ๊กจะมารีวิวผลิตภัณฑ์ตัวนี้นั่นเองค่ะ มีชื่อว่า fyne Phyto Calm Watery Essence นะคะ เป็น essence ที่กิ๊กซื้อมาใช้เอง และใช้งานอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา สอง เดือนแล้วนะคะ ใช้ตัวนี้เป็น essence ทุกวันเช้าเย็น กิ๊กจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ฟังกันว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นยังไง และกิ๊กจะมาแชร์วิธีการใช้ของกิ๊กด้วย ประกอบไปด้วย ห้า วิธีด้วยกันกิ๊กจะใช้เขายังไงบ้าง ไปติดตามชมกันเลยค่ะ เดี๋ยวกิ๊กจะให้ดูข้างในว่าเนื้อผลิตภัณฑ์เป็นยังไงบ้าง เนื้อผลิตภัณฑ์ของเขาเป็นน้ำ essence นะคะ เป็นน้ำตบอย่างที่เพื่อนๆรู้จักกัน มีสีเหลืองใส เพื่อนๆอาจจะรู้จักตัวนี้กันในชื่อน้ำตบสงบผิวนะคะ เหมาะสำหรับทุกสภาพผิวเลย ใช้สำหรับการเตรียมผิวให้ความชุ่มชื่นก่อนการบำรุงขั้นต่อไปค่ะจริงเนี่ยกิ๊กจะบอกว่ากิ๊กเป็นคนชอบทา essence มาก ซึมเข้าสู่ผิวได้ง่าย แห้งไว และตัวนี้มีความพิเศษตรงที่สามารถปลอบประโลมผิว ช่วยฟื้นฟูผิวที่ระคายเคือง แดงเป็นผื่นเป็นสิว ตัวนี้เหมาะสำหรับทุกสภาพผิวจริงๆค่ะ สามารถใช้ตัวนี้ได้อย่างแน่นอน มีค่าความเป็นกรด พี เอช ห้าถึงห้าจุดห้า เป็นกรดอ่อนๆ เหมาะสำหรับการปรับสมดุลของผิวหน้าของเราเป็นอย่างดีเลย And this is a plus for me นอกจากว่าเขาจะช่วยให้ความชุ่มชื่นแล้วยังช่วยปลอบประโลมผิว ช่วยลดการระคายเคือง อาการแดง แสบร้อน ช่วยปรับสภาพผิวของเราให้ดียิ่งขึ้นได้ เพื่อนๆคนไหนที่ออกแดดมานะคะ หรือว่าหน้าร้อน อากาศร้อนๆแบบนี้ ทา essence ตัวนี้ และตามด้วย อะโลเวราเจล พอกเอาไว้นะคะ ดึงความชุ่มชื่นกลับสู่ผิวหน้าของเราได้ดีมากยิ่งขึ้น ต่อไปนะคะ กิ๊กก็จะมาแชร์วิธีการใช้ของกิ๊กนะคะว่ากิ๊กมีวิธีใช้ยังไงบ้าง ประกอบไปด้วย ห้า วิธีด้วยกัน ชมกันเลยค่ะ วิธีแรกนะคะที่เพื่อนๆก็ทราบกันอยู่แล้วนะคะ กิ๊กใช้ตัวนี้เป็น essence ก็คือใช้เป็นน้ำตบหลังจากการล้างหน้าเช็ดหน้าให้หมาดๆเช็ดด้วยโทนเนอร์จากนั้นเหยาะลงไปบนฝ่ามือแบบนี้ rub your hands together and then tap it put it on your face โปะลงไปบนใบหน้าของเรา เพื่อนๆก็จะเห็นเลยว่าเขาจะสามารถซึมเข้าสู่ผิวได้ไวมากๆ ไม่ทำให้หน้ารู้สึก greasy หรือว่า oily ใดๆเลยนะ และวิธีที่สองใช้เป็น mask นะคะ โดยการที่กิ๊กนะเทผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะลงไปบนสำลีนะคะ จากนั้นก็แบ่งเป็นสี่ส่วนนะ โปะลงไปบริเวณข้างแก้มทั้งสองข้างนะคะ และบริเวณหน้าผากกับจมูกนะคะ เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่รู้สึกว่าผิวค่อนข้างแห้งนะคะ แล้วก็ ขาดความชุ่มชื่นนะ กิ๊กก็จะโปะเขาไว้เป็นเวลา สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ จากนั้นก็เอาออกและนวดให้ essence ซึมเข้าสู่ใบหน้าของเราค่ะ ที่ สาม ตัวนี้สามารถใช้เป็นโทนเนอร์ได้ด้วยเช่นเดียวกัน เขาเป็น essence นะคะ เราก็ไม่อยากจะให้ผลิตภัณฑ์ essence ของเราเสียเปล่านะ กิ๊กก็จะเหยาะเขาลงไปบนแผ่นสำลีนะคะ จากนั้นก็ tap ค่ะ tap ลงไปบนใบหน้าเราจะไม่ลากเช็ดแรงๆนะคะ เพราะเราอยากจะให้ essence เนี่ยซึมเข้าสู่ผิวหน้าของเราด้วย ในขณะที่เราใช้เป็นโทนเนอร์นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ วิธีที่สี่ วิธีการนี้กิ๊กยังไม่เคยลองใช้นะคะ เราสามารถแบ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยใส่ในขวดสเปรย์ แล้วก็ฉีดให้ทั่วหน้าในวันที่เราไปออกแดด แล้วก็อยากจะเติมความชุ่มชื้นระหว่างวันนะคะ ให้กับผิวหน้าก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ และวิธีสุดท้ายวิธีที่ ห้า หลังจากที่เราทา essence ลงไปบนหน้าแล้วก็ลากลงมาที่คอบำรุงบริเวณช่วงไหล่ช่วงบ่าของเราด้วยนะคะ ก็จะทำให้ผิวของเราผ่องชุ่มชื่น บำรุงใบหน้าแล้วก็อย่าลืมลากเขาลงมาบำรุงตรงบริเวณลำคอบ่าไหล่ของเราด้วยนะคะ เจ้าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะเป็น essence ที่ไม่มีส่วนผสมของสารที่ก่อให้เกิดความระคายเคืองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพาราเบน แอลกอฮอล์ สารแต่งสีต่างๆ mineral oil essential oil สารที่ทำให้เกิดการ clog your pore like อุดตันบริเวณรูขุมขน ทำให้เพื่อนๆที่มีผิวอ่อนโยน ผิวเป็นสิวผิวแพ้ง่าย หายห่วงไปได้เลยค่ะ ส่วนตัวกิ๊กนะคะ กิ๊กใช้เขามาเป็นเวลา สอง เดือนติดกัน ทุกวันเช้าเย็น กิ๊กรู้สึกว่ากิ๊กชอบมากๆ กิ๊กรู้สึกได้ทุกครั้งในการโปะลงไปแล้ว เต่งตึงฟูมากยิ่งขึ้น ผิวหน้าของกิ๊กนะคะ ที่มีอาการแห้งเป็นบางจุดรู้สึกว่ามีความชุ่มชื่นมากขึ้นจริงๆ รอยแดงจากสิวเนี่ยก็หายเร็วขึ้น ช่วยปรับ balance ของผิวของกิ๊กได้ดีมากๆเลย จริงๆแล้วเนี่ยกิ๊กเป็นคนผิวหน้ามันมากๆระหว่างวัน มันมากแบบ รองพื้นก็จะไหลเยิ้มตลอด ปรับ balance ของผิวหน้าของกิ๊กได้ดียิ่งขึ้น ไม่ทำให้ผิวหน้าแห้งหรือว่ามันจนเกินไปในระหว่างวันนะคะ ให้ความรู้สึกที่ดีมากๆเลยจริงๆ กิ๊กในวัยนี้เนี่ยกิ๊กรู้สึกว่าการใช้มอยเจอไรเซอร์หรือว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆ เพิ่มความชุ่มชื่นให้กับผิวเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับการบำรุงผิวหน้าของทุกๆคนเลยนะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะมีสภาพผิวแบบไหน อย่าคิดว่าถ้าเราหน้ามันแล้วจะใช้ essence ไม่ได้ หรือจะใช้ moisturizer ไม่ได้ เพราะการที่เราหน้ามันคือการที่ผิวหน้าของเราขาดความชุ่มชื้นและผลิตน้ำมันออกมาทดแทนมากมากๆ เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้า จากนั้นเพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้เลยว่าผิวหน้าของเราความมันก็จะลดน้อยลง ปัญหาผิวต่างๆ ก็จะลดลงตามไปด้วยนะคะ I've got no other words to say other than that I really recommended this product to all of you guys because it's very important and essential for your skincare routine. Yes, I really love this product. เพื่อนๆสามารถหาซื้อกันได้นะคะ ทาง official website ของเขานะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท fyne skin ดอท คอม หรือช่องทางอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada Instagram account ของเขานะคะ ปริมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม ราคาที่กิ๊กซื้อมาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ กิ๊กซื้อมาทาง Shopee นั่นเอง ง่ายมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆอยากจะดูรีวิวเพิ่มเติม สามารถเข้าไปดูได้นะคะ ใน Instagram ของเขา fyne underscore skin ขึ้นเอาไว้ให้ตรงนี้เลยค่ะนะ I enjoyed using this so much and product is really really good in every way. It's paraben free, alcohol free, really good for your skin. Yeah. ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวผลิตภัณฑ์ fyne Phyto Calm Watery Essence ที่กิ๊กได้มาพูดให้เพื่อนๆฟังในวันนี้ เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างหวังว่าจะชอบกันนะคะ กิ๊กหวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังดูผลิตภัณฑ์ตัวนี้อยู่หรือว่าผลิตภัณฑ์อื่นๆใน ไลน์ของ fyne ตัวนี้นะคะที่สนใจอยากจะใช้ผลิตภัณฑ์ตัวอื่นๆของเขามากๆเหมือนกัน เพราะว่าหลังจากใช้ตัวนี้ไปแล้วกิ๊กประทับใจมากๆถ้ามีผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกเนี่ยยังไงกิ๊กก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Saravkx ช่องนี้ด้วยนะคะ Saravkx นะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอต่อๆไปที่กิ๊กจะโพสต์ในช่องวิดีโอนี้อีกนะคะ เราจะได้กลับมาเจอหน้ากันอีกค่ะ กิ๊กมีช่องทางโซเชียลมีเดียอื่นๆด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Saravkx รวมไปถึง Instagram Saravkx เช่นเดียวกัน I am really active on Instagram the most, so you can check it out, slide down my D M, give me the video suggestion. I would love to hear from you. So สุดท้ายนี้นะคะ กิ๊กก็อยากจะฝากเอาไว้เหมือนเดิมนะคะว่า always remember, keep on shining, keep on seeing the positivities in life. I love you and see you guys on my next video. Bye. Mwah.